อื้อมื้อนี้คือมีมีคนผ่านไปผ่านมาเนาะ สิสาดน้ำเบิ่งคักๆจักบาทก่อนอ้า อืม แป้งหอมๆเด้อแป้ง
Yes!
เทตรงนี้ล่ะ ห่วยเด็กน้อยบ้านเลยบัดมาตันทางอยู่แถวนี้วะโอ้แห้งฟ้าวอยู่ โอ้มันสิท่านงานนั้นบุญพระเวทให้บุญพระเวท นิคมอยู่หั่นนี่ แบบนี้ อืม เว้ามีฟังแน่บ้านเลยว่าอืมเบิ่งนะ มาแล้วมาแล้ว นี่ละบาดนี้ สาดสาดให้มันคักๆ ไม่ถอยไปไหมฮัมเพื่อให้ดินนั่นน้ำสงกรานต์อยู่กลางทางเลยนี่นะดินอยู่แคมทางแม่จะเดินรถก็เหยียบได้นี่โอ้แห้งฟ้าวไปแห้งบุญพระเวทอยู่นิคมอยู่จักสิท่านมีท่านนี่นี่ ถอยถอยไปถอยไป ปีปีเดียวมีเธอเดียวนึงครับขอสาดน้ำหน่อยด้วยครับ โอ้ลูกหลานเพื่อวะ โอ้ อืม เออเห็นเด้อ